กฎหมายป้ายแดง ตอนกฎหมายสิ่งแวดล้อม คนไทยดวงใจสีเขียว สนับสนุนโดย กรมส่งเสริมคุณภาพสิ่งแวดล้อม กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม อยู่กับแป้งและอาจารย์ธนาในช่วงกฎหมายป้ายแดง ตอนกฎหมายสิ่งแวดล้อมคนไทยดวงใจสีเขียวค่ะ ช่วงนี้อาจารย์คะเราก็จะมาคุยกันในเรื่องราวของกฎหมายสิ่งแวดล้อมนั่นเองนะคะในปัจจุบันเนี่ยปัญหาสิ่งแวดล้อมถือว่าเป็นปัญหาใหญ่นะคะที่หน่วยงานของภาครัฐเนี่ยจะต้องให้ความสำคัญแล้วก็ดำเนินกิจกรรมใด
ครับผม
ๆ ที่มีผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมเนี่ยซึ่งแป้งอยากจะรู้นะคะว่าการมีส่วนร่วมของประชาชนในการรักษาสิ่งแวดล้อม มีกฎหมายรองรับไว้อย่างไรบ้างคะอาจารย์
จริงๆแล้วก็ก็มีกฎหมายรัฐธรรมนูญปี
ค่ะ
สองห้าห้าศูนย์ นะก็กำหนดในเรื่องของการรักษาคุณภาพสิ่งแวดล้อมนี่แหละนะครับการมีส่วนร่วมของประชาชนมีพรบส่งเสริมรักษาคุณภาพสิ่งแวดล้อมปี
ค่ะ อืม
สองห้าสามห้า
ค่ะ อืม
นะครับเรื่องของภาครัฐเนี่ยนะที่จะเข้าไปดูแลสิ่งแวดล้อมเนี่ยเป็นบริการสาธารณะนี่มีส่วนสำคัญมาก
ค่ะ ค่ะ
นะฮะเวลารัฐจะทำโครงการไม่ว่าโครงการเล็กโครงการใหญ่แม้ว่าโครงการนั้นจะเป็นประโยชน์ต่อพี่น้องประชาชนก็ตาม
ค่ะ
รัฐก็มักจะไม่ฟังความคิดเห็นนะของพี่น้องประชาชนในระดับพื้นที่
อืม ค่ะ
นะฮะเพราะฉะนั้นก็จะมีอยู่บ่อยครั้งจะมีการประท้วงนะครับมีข้อขัดแย้งมีข้อโต้แย้งนะระหว่างประชาชนในพื้นที่ที่มีผลกระทบ
อืม ค่ะ ค่ะ
จากจากโครงการนั้นนะกับภาครัฐอยู่สม่ำเสมอนะรัฐธรรมนูญปี
อืม
สองห้าห้าศูนย์ เขาก็เลยบอกว่านะฮะต่อไปเนี้ยพี่น้องประชาชนส่วนงานของรัฐนะครับซึ่งมีหน้าที่ดูแลรักษาสิ่งแวดล้อมแล้วได้ประโยชน์จากธรรมชาติเนี่ยเพราะฉะนั้นเวลารัฐจะทำโครงการใดโครงการหนึ่งเนี่ยยังทำไม่ได้
ค่ะ อืม
เว้นเสียแต่ว่า จะได้รับฟังความคิดเห็นและผลกระทบของพี่น้องประชาชนเสียก่อน
อืม ดีมากเลยนะคะอาจารย์ ค่ะ อาจารย์คะแล้วอย่างนี้การมีส่วนร่วมของประชาชนเนี่ยมีอย่างไรบ้างคะอาจารย์
จริงๆแล้วนะฮะการมีส่วนร่วมของประชาชนตามหลักสากลอาจจะแบ่งเป็นห้าระดับ
ค่ะ ค่ะ
นะระดับแรกก็คือรัฐต้องให้ข้อมูลข่าวสารจากพี่น้องประชาชน
อืม อืม
นะครับก็อาจจะติดไว้นะครับที่หน่วยงานของรัฐประชาชนเองก็มีสิทธิ์ที่จะขอรับข้อมูลข่าวสารนะฮะซึ่งตามพรบส่งเสริมรักษาคุณภาพสิ่งแวดล้อมเนี่ยมีบัญญัติในเรื่องนี้นะครับพรบข้อมูลข่าวสารก็มีบัญญัติในเรื่องนี้เรื่องที่สองก็คือรับฟังความคิดเห็นนะจากพี่น้องประชาชนก่อนที่จะตัดสินใจอย่างหนึ่งอย่างใดประการต่อไปก็คือว่าการที่จะให้ประชาชนเข้าไปมีส่วนเกี่ยวข้องเกี่ยวข้องตั้งแต่ไหนตั้งแต่ว่าคิดโครงการรูปแบบเป็นยังไง
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ อืม
นะศึกษาวิจัยมาหรือยังก็ให้ประชาชนเข้าไปมีส่วนร่วม
ค่ะ
หรือ ขั้นความร่วมมือนะฮะก็คือว่าให้ประชาชนเนี่ยเข้าไปตัดสินใจในทุกๆขั้นตอน
อืม ค่ะ
นะฮะของโครงการนั้น
อืม
สุดท้ายแล้วนะฮะส่งเสริมให้อำนาจประชาชนเนี่ย ตัดสินใจเต็มรูปแบบเลยก็คือบางโครงการถ้ามีผลกระทบ
ค่ะ
มากๆก็ให้ประชาชนมีอำนาจสูงสุดเลยก็คือการทำประชามติเลย ว่ารัฐสมควรจะทำโครงการนี้หรือไม่
อืม ค่ะ
นะซึ่งบ้านเราก็มีเขาเรียกว่ากฎหมายการลงประชามติอยู่เพราะฉะนั้นก็นี่เป็นห้าระดับซึ่ง
อืม
เป็นการส่งเสริมให้ประชาชนมีส่วนร่วมในการดูแลรักษาสิ่งแวดล้อม
ค่ะ
นะร่วมกับรัฐนะครับเพราะฉะนั้นในในเมื่อกฎหมายเปิดโอกาสให้เป็นอย่างนี้แล้วนะครับประชาชนเองเนี่ยก็ต้องมีข้อมูลข่าวสารแล้วก็มีเขาเรียกว่าจิตสำนึกแบบบริสุทธิ์ไงแบบบริสุทธิ์ไงเพื่อให้
อืม ถูกต้องค่ะอาจารย์
มีการส่งเสริมคุณภาพสิ่งแวดล้อมที่ดีนะฮะทั้งนี้ทั้งนั้นเพื่อเป็นประโยชน์ต่อประชาชนส่วนรวมไม่ใช่เป็นประโยชน์ต่อคนใดคนหนึ่งหรือกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งนะฮะ
ค่ะ อย่าลืมนะคะว่ากฎหมายเป็นเพียงเครื่องมือในการบังคับให้เกิดผล แต่สิ่งที่สำคัญคือการมีจิตสำนึกของประชาชนที่ร่วมกันถนอมรักษาและปกป้องทรัพยากรทางธรรมชาติ ซึ่งเป็นทรัพย์สินอันมีค่าอย่างยิ่งให้แก่ลูกหลานของเรานั่นเองค่ะ โดยเริ่มต้นจากตัวเราเอง ครอบครัว องค์กรท้องถิ่น จนไปถึงระดับจังหวัดและประเทศชาติต่อไป ช่วงนี้ต้องขอขอบคุณกรมส่งเสริมคุณภาพสิ่งแวดล้อม กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมตอนนี้พักกันสักครู่ค่ะ กฎหมายสบาย สไตล์ธนา